ช่วยมาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างแม่ต๊ากครับวันนี้เราจะไปตีปลากรายเพราะว่าดูแล้วลม มันลมอ่ะนะมันลมแล้วตีชะโดไม่ได้ตีชะโดนี่ต้องตอนเย็นๆเดี๋ยวเช้าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปตีปลากรายลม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 มีแต่ลมเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเรามาไปตรงนู้นเนี่ยมันขึ้นจิบอยู่ขึ้นจิบเดี๋ยวเราตีจิบเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีตกปลากรายด้วยหัวจิกเนี่ย จะมันแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง หมายปลากรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็กำลังจะเซตอุปกรณ์กัน เมื่อกี้ โอ้ยไม่ออกเว้ย ฮะ หัวเขียวอะ
ไม่ได้กินมั้วะ
กิน สิ่งที่ไม่เคยลองเลยก็คือกระดี่นะครับ ตีปลาตีเหยื่อกระดี่แล้วตกปลากรายนะครับไม่เคยเลยแต่ว่าตอนนี้เราก็ ลองเป็นหัวจิกก่อนนะครับถ้าหัวจิกกิน แสดงว่าอย่างอื่นก็ต้องกินเพราะว่า หัวจิกนี้ตกง่ายสุดแล้ว นี่อันนี้น่าจะเป็น หัวจิกสัก13 14 กรัมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมนี่ หัวจิก13-14 กรัมแล้วก็เป็น ปลายางของริบรอยตัวสีเขียวเดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้เห็น มันขึ้นจิบอยู่โซนหน้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่หมดเลยข้างหน้าเนี้ยแต่ว่า มันเป็นลมแล้วก็ต้องเอาเรือจอดด้านข้างเพื่อที่ว่า มันจะตกใจถ้าเข้าไปใกล้มันนี่คือ มันจะย้ายฝูงแล้วนะมันจะไม่ขึ้นที่เดิมแล้วมันก็จะ ขยับไปเรื่อยๆแล้วก็ออกจากลมไปแล้วเราก็ตีใส่ไม่ได้ ดูดิเห็นไหม ข้างป่านู้นนะ ฮะ หูแหลก นู่นเห็นปะ ขึ้นอยู่ตรงนู้น มันขึ้นทั่วเลยนะ นี่ไงขึ้นแล้วเว้ย ปล่อยลงไปสักแป๊บ แล้วเราก็เจิกเจิกสองทีแล้วก็ช้าๆ โอ้ยตรงนู้นขึ้นดีเว้ย ไปลงไปลงไปลง ก็ เห็นไหม ต้องจอดเรือห่างๆ จอดเรือห่างๆสัก 30-40 เมตรเลยอะ
เรียบร้อย
ติดต่อ
ให้อีกแน่เลย
ปลากรายนี่เป็นปลาที่ฉลาดมากเลยทุกคน ถ้าไม่จอดเรือตรงนี้นะ มันก็ไม่ขึ้นตรงนี้ ถ้าไปตรงนู้นอ่ะ มันก็ขยับขยับฝูงไปเรื่อยๆ เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นแล้วเว้ย ขึ้นแล้วเว้ย นี่ไง เห็นไหม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ ตีเบี้ยวว่ะ ในเมื่อเราตีไม่ทันนะทุกคน เราก็ต้องจำจุดมันไว้ว่ามันขึ้นตรงไหน แล้วก็ตียัดไปอีกรอบ แล้วก็ปล่อยตกเลย แต่ถ้าตีไม่ทันเราต้องปล่อยตกเลยนะครับ นี่เยอะมากปลากราย ถึงพื้นยังเนี่ย ถึงแล้ว ก็ยกนิดนึง แล้วก็กอช้าๆ หยุดมั่ง กอมั่ง หยุดมั่ง ค่อยๆกอมา อุ้ย กัดแล้ว เห็นไหม เห็นไหม กัดแล้วทุกคน เห็นปะ ต้องกอช้าๆ มันกัดจังหวะโรยลงอะ กระชากเลยเมื่อกี้ตึกเดียว เห็นไหม แดดร้อนๆแบบนี้ อุ้ย ตึกไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไร นิดเดียว ปล่อยลงให้ถึงพื้นครับ ถึงละ เจิกนิดนึง สองสามที แล้วก็ช้าๆ ปล่อย ช้าๆ แล้วก็ปล่อย ตัวเล็กตัวเล็ก
ที่ก็ติดขึ้นนี่ตัวนึง
โอ้โห ขึ้นไกลมาก แต่ตัวนั้นตัวใหญ่
แม่งกี่เสียงวะ ปลาเป็นโลนี่ตัวนี้
เดี๋ยวต้องโดน เดี๋ยวต้องโดน ตัวนี้แหละ
นี่ดิ ของมึงอย่าง
ตรงนั้นก็ขึ้นเว้ย สองทีละ ตีทันตีเลยพล จำจุดไว้แล้วก็ปล่อยลงให้มันเกือบเกือบถึงพื้นอะ แล้วก็เจิกเลย นี่ไงขึ้นเลย
ขอดทีเดียว
นั่นไง กัด อุ้ย ไม่โดน โอ้ยกดลงไปแล้วทุกคน โอ้โห ดูดิ เนี่ยกัดทำไมกัดไม่โดนไม่รู้นะ สองรอบไม่ติดสักตัว ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นอีกแล้วตัวนี้ก็ขึ้นไป โอ้โหคนละที่ละทางเลย ทุกคน ตอนนี้ ปลากายมันเริ่มหายแล้วแต่ ลมก็เริ่มเบาเหมือนกันไม่มีลมปลากายก็ไม่ขึ้นแปลกมากเลยที่นี่นะเมื่อกี้ตีเป็นหัวจิกนะครับเป็นหัวจิกประมาณ10เท่าไหร่เนี่ย12 13 กรัมนี่มั้งไม่เกิน15 กรัมหรอก ก็กัดไป2 ทีไม่ติดงงมาก แบบ การกระชากไปแล้วแต่สายไม่วิ่งอะแบบ มันดึงแบบกัดแรงอะคือแบบมันกัดทีตึงตึงแบบเนี้ยมันดึงไปเลยอะนะ นี่ก็รอเฝ้าดูอยู่ว่า มันจะกินอีกไหมครับเพราะว่า ถ้ามันขึ้นจิบอะ แล้วเราตีไม่ทันอะเราปล่อยตกได้เลยปล่อยตกพื้นแล้วก็ ดึงแรงๆนิดนึงตึ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็กอช้าๆแล้วก็ปล่อยโรย กอแล้วก็ปล่อยกอแล้วก็ปล่อยให้มัน ดูเนี่ยกัด ถ้าตัวไหนที่มันอยู่รังหรือว่ามันจับคู่เนี่ยง่ายมากนะครับเพราะว่ามันจะห่วงรัง มันช่วงนี้ก็เริ่มวางไข่ด้วย นะเดี๋ยว ไปดูกันว่า เราจะมีตัวปะ ดูโอ้โหดูมันขึ้นดิเห็นปะ โอ้โห เนี่ยตัวนี้ดูนะ ตัวนี้กัดไปทีนึงแล้วอ่ะ มันจะมีตัวนี้กับตัวกลางที่กัดอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปตามตื้อกันต่อ ตอนนี้เราก็จะย้ายมาอุ้ยมีชะโดจิบด้วย ย้ายมา ด้านหน้านี้ นี่ มันมีประกายขึ้นอยู่โอ้โหขึ้นเป็นฝูงเลยทุกคนดูดิ นู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปล่อยมันลงไป แล้วก็ช้าๆกัดปึ๊ก นั่นนี่ ไม่กัดเว้ย แล้วมันชอบมาอยู่อะไรที่แบบมันเป็นตอไม้อะ มีชะโดด้วย นู่นก็ชะโดเว้ย อะไรวะ แต่ตัวเนี้ย น่ากัดมาก
รอบน้ำ
โคตรลึกอะ กระโดด ใหญ่ด้วย โอ้ยปลากายจิบ โอ้โห มุดแล้วมุดแล้ว กล้องกล้องกล้อง ดูดูดู โอ้โหเต็มปากเลยทุกคน อุ้ย โดนจนได้นะปลากายจิบ <laughs> เนี่ยถ้าตัวมันขึ้นเนียนๆนะ ยังไงมันก็กินนะผมรับประกันได้เลยว่ายังไงมันก็กิน 100% นะครับ เห็นไหมมันถอยหลังมันถอยหลังมันถอยหลัง มันงูอ่ะมันถอยหลัง เดี๋ยวต้องใจเย็นๆกับมันเดี๋ยวมันจะกระโดดนะครับ ทรงนี้ไม่น่าหลุดแล้วแหละเพราะว่า เต็มคาราเบลดูมันจะกระโดดนะมันจะกระโดดกระโดดแน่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  อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เอาขึ้นยังไงครับ ไต่คลิปได้ไหมครับ
เต็มหน้ากูเลยไอ้สัตว์
จนได้นะครับขึ้นเนียนๆ นะเราต้องหาฝูงที่มันดุๆหน่อยนะครับ หัวจิกแน่นอน ได้ไหม โอ้โหแรงเยอะซะด้วย ปลากรายปลากรายนะเราต้องใจเย็นๆนะครับนี่ผมเปิดเบรกหวานเลยนะครับ หวานที่แบบว่าแบบดึงนิดเดียวก็ไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะเพื่อที่ว่า กลัวมันหลุดครับ กลัวมันหลุดมากตัวนี้ โอ้โห โอ้เข้านิดเดียว เข้านิดเดียว
มันถอยหลัง
หันกล้องดูปลาด้วย ใช่มันถอยหลังได้ เห็นปะเห็นปะ แรงมันเยอะ ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน มันเริ่มอ่อนละ ยก หนึ่งสอง โอ้ยอุ้ย เขื่อนแม่ตากมาถึงแล้วนะมาถึงแล้วนะเขื่อนแม่ตากปลากาย2 3ประมาณ3โลนะครับตัวนี้ประมาณ3โลนะท่านผู้ชม ทุกคนนี่ครับปลากายจิบนะผมถึงบอกว่าถ้ามันจิบปุ๊บเราสามารถตีได้เลยครับตีไปแล้วก็ปล่อยลงนิดนึงแล้วก็ กระตุกกระตุกปล่อยไว้สัก 2-3 วิแล้วค่อยเจิกเจิกแล้วก็หมุนช้าๆดึงไปเลยครับถ้าสมมุติว่าอ่ะปลามันขึ้นไปแล้วปลามันขึ้นไปแล้วเราตีไม่ทันนะครับเราก็ ปล่อยให้มันถึงพื้นเลยเพราะว่าปลาเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันก็ลงไปถึงพื้นอยู่แล้วนะ ก็ปล่อยมันถึงพื้นแล้วก็กอช้าๆปลากายเนี่ย มันจะไม่ไล่กัดเหมือนชะโดตุมๆตามๆนะครับแต่ว่าถ้าเหยื่อผ่านหน้ามันยังไงมันก็กัดอยู่แล้วตัวนี้ไปกัดเป็น หัวจิกนะครับเกือบขาด <laughs> นะดูดิเห็นไหม หัวจิกโอ้โหเป็นรอยหมดเลยตัวนี้ไซส์ประมาณ3โลกว่า3โลกว่านะครับ ทุกคนดู เห็นปะตัวมันเป็นรอยเพราะว่ามันจับคู่อยู่น่าจะมีคู่มันอยู่อีกตัวหนึ่งแต่ผมเห็นมัน ขึ้นเป็นฝูงไงแล้วเราก็ ตียัดเข้าไป กัดเลยนะกัดเลย <laughs> ตีไม่ถึงด้วยอีกสักเม็ดนึงเนี่ยมันดุมากนะเพราะว่า มันจับคู่มันน่าจะห่วงรังมาแหละตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ3โล นิดๆอ่างแม่ตากปลากรายโคตรดุนะครับฝากไว้ด้วยครับปลากรายปลากราย สมใจอยาก นี่ไงเห็นไหม บุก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  ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนจะไปมาคุยเรื่องอุปกรณ์กันก่อน คันที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น ไบรสัน 1225 นะครับ ทำไมถึงใช้ไบรสัน 1225 เพราะว่า ปลากรายอ่ะมันขึ้นจิบไกลมากๆ ใช้คำว่าไกลมากๆเลยนะครับ แล้วต้องใช้คันแข็งเพราะว่าเราจะได้หวดได้เต็มที่นะครับ ใช้เพียงแค่ 7 ฟุตแล้วหวดได้ไกลมากๆ เพราะว่าปลากรายขึ้นที 30-40 เมตร เราต้องตีให้มันถึงมัน ถ้าตีไม่ถึงปลามันก็ไม่กิน นี้ใช้เป็นสาย PE1 ของน้ำมอสเซียนปลานะครับ นี่ลอกได้ว่า Exceller เบอร์ 2005 ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชุดนี้ที่ผมใช้นะครับ เบาด้วยไม่หนักด้วย คลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนมาถึงแล้ว อ่างแม่ต๊ากกับปลากรายไซส์3 โลกว่า โอ้โห ชื่นใจ แล้วเจอกันครับทุกคน